ส่วนอุปกรณ์เสริมที่จะทำให้ถ่ายภาพ portrait ได้สวยงาม นั้น ก็จะมีอยู่หลายหลาย อุปกรณ์ด้วยกันที่จะนำมาใช้ ช่วยนะครับ ถ้าว่าเราจะแยกประเภท ก็จะได้ดังนี้นะครับ อันดับแรกก็เกี่ยวกับ การทำให้ภาพ นิ่ง ภาพคงที่ ส่วนที่จะทำให้ภาพนิ่งภาพคงที่ที่สำคัญมากที่สุดก็คือเรื่องของขาตั้งกล้อง ชนิดต่างๆ ขาตั้งกล้องชนิดต่างๆถ้าเราแบ่งประเภทก็จะแบ่งออกเป็น พวกไทรพอดหรือสามขา ซึ่งจะมีหน้าที่ทำให้ภาพได้ระดับ อุปกรณ์ที่ใช้เสริมนี้ควรจะมี ลูกน้ำมาจัดระดับ การจัดกล้องได้ในระยะต่างๆสูงต่ำ ตั้งกล้องในองศาต่างๆได้สามารถแพนกล้องได้ ส่วนอีกอย่างหนึ่งที่จะทำให้ถ่ายภาพนิ่งแล้วก็เคลื่อนไหวได้รวดเร็ว ที่นิยมใช้กันก็คือโมโนพอดซึ่งนิยมถ่ายภาพกีฬา ถ่ายภาพ ที่ต้องการความเคลื่อนไหวรวดเร็ว ส่วนอุปกรณ์ที่ช่วยในการ เสริม เรื่องของแสงให้ดีขึ้น ทำให้ภาพสวยงามมากยิ่งขึ้น ที่สำคัญก็ได้แก่แฟลชก็จะมี หลายๆชนิดที่สำคัญมากที่สุดก็คือแฟลชที่ติดกล้องสำหรับไปใช้ภายนอกและก็พวกแฟลชแยกที่เป็น slave flash สามารถที่จะนำมาใช้ตกแต่งแสงได้สวยงามมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ก็จะมีไฟหลอดที่ใช้เสริม ภายนอก อาจจะใช้ softbox เข้ามาช่วย ทำให้ภาพนิ่งมากยิ่งขึ้นส่วนที่ไม่ใช้หลอดไฟเข้ามาเสริม ใช้แสงธรรมชาติช่วยเสริมก็ได้แก่ พวก reflect ต่างๆ ซึ่ง reflect แต่ละชนิดก็จะมีการใช้แตกต่างกันแล้วแต่ลักษณะของแสง ในส่วนที่จะทำให้ภาพสวย แสงดียิ่งขึ้น ก็คือเรื่องของฟิลเตอร์ ฟิลเตอร์ก็คือแว่นกรอง แสงที่เอามาติดหน้าเลนส์ มีอยู่หลายชนิดด้วยกัน อย่างยกตัวอย่างเช่น soft filter จะทำให้ภาพนิ่มนวล มากขึ้น หรือพวกฟิลเตอร์ที่ ใช้ ป้องกันเลนส์แล้วก็ทำให้ภาพ สวยมากยิ่งขึ้นก็คือพวก skylight จะทำให้ภาพ ออกสีชมพูสวยงาม หรือ UV จะทำให้ภาพ ออกค่อนข้างสีน้ำเงินเข้มขึ้น นอกจากนี้ก็ยังมีฟิลเตอร์ชนิดอื่นๆ เป็นพวก ใช้ทำเทคนิคภาพ พวก cross screen พวก split แล้ว พวกฟิลเตอร์สีต่างๆ ซึ่งสามารถที่จะเปลี่ยน ลักษณะของภาพให้เป็นสีต่างๆได้ตามต้องการ สรุปแล้วอุปกรณ์เสริมก็มีอยู่หลายชนิดด้วยกัน แล้วแต่เราจะเลือกใช้เลือก นำมาเสริมเพื่อที่จะทำให้การถ่ายภาพได้คล่องตัวและภาพสวยงามมากยิ่งขึ้น นะครับ ขอให้เลือกใช้ให้เหมาะสม กันนะครับ